เตรียมการไว้ว่าให้เป็นเช่นนั้น
อืม ประกาศหลังเลยครับ
เออ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าโอ้โหเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของการเอ่อ เคารพกระบวนการยุติธรรมของไทย ตอนคุณกราบบังคมทูลคุณบอกว่าอะไรคุณยอมรับผิด
อืม
คุณเคารพกระบวนการยุติธรรม
ครับ
และคุณสำนึกผิดแล้ว แต่ด้วยความชรา และโรคภัยไข้เจ็บ จึงขอพระราชทานอภัยโทษ
อืม
แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษเหลือปีเดียว
ครับ
แต่คุณก็ไม่ยอมเข้าแม้แต่วันเดียวในการที่จะอยู่ในคุก คุณมาอยู่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจ แล้วลูกน้องของคุณหรือขี้ข้าของคุณก็บอกว่าก็เป็นไปตามข้าราชการราชทัณฑ์ส่งมาก็เป็นไปตามที่หมอกำหนด ตกลงคุณไม่รู้เลยเหรอ คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เลยเหรอ ถึงบอกว่าเป็นคนเคารพกระบวนการยุติธรรมของไทย
อืม
นะคะ ต่อไป ถือเป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตย
โอ้โฮ
เฮ้ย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 
<chuckles>
ต้องต้องเคยได้ยินคำว่าเผด็จการทางรัฐสภาไหม
เคยครับอาจารย์ <chuckles>
และถามจริงๆว่าถ้าคนคนนี้พูดอะไรให้ใครทำอะไรหรือให้ใครไม่ทำอะไร คนที่อยู่ในฐานะข้าทาสบริวาร กล้าไหมที่จะขัดขืน
ไม่กล้าหรอกครับ <chuckles>
เออ สั่งให้ทำ จะดีจะชั่วไงไม่รู้กูต้องทำ
อืม
สั่งว่าอย่าทำ แม้มันจะดีแค่ไหนเขาไม่ให้ทำก็ต้อง
อืม
ไม่ทำ
ใช่
คนอย่างนี้หรือเรียกว่าสุภาพบุรุษประชาธิปไตย
ครับ
<laughs> ท่านทำอะไรไว้ให้กับประเทศไทยมากมาย การเมืองทำไมโหดร้าย
<chuckles>
มาทำกับท่านเช่นนี้
ผมว่าสมควรนะอาจารย์
เดี๋ยว
<laughs>
เอางี้เอางี้ต้องพี่ถามต้อง
ครับ
คำว่าท่านทำอะไรไว้กับประเทศไทยมากมายนี่ตกลงทำดีหรือทำเลวคะ
เลวครับอาจารย์ ตอบได้เลย ทันที ไม่ต้องคิดเลยครับ
แต่แต่คน แต่คนพูดเหมือนต้องการจะพูดว่าท่านทำดีไว้มากมายถูกไหม
ใช่ ๆ เจตนาอย่างนั้นแหละ อืม
เออ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่ท่านทำดีเนี่ย เราก็ไม่ค่อยเห็น
ครับ
แต่ทำเลวมีเยอะ
อืม
คอร์รัปชันเชิงนโยบายได้ยินไหม
อืม ได้ยินครับ ได้ยิน
ผลประโยชน์ทับซ้อนได้ยินไหม
อา ครับ
โกงได้ยินไหม
เปลี่ยนวันปีใหม่ยังทำเลยอาจารย์ <chuckles>
เป็นคดีไหม แล้วที่ตัดสินแล้วผิดไหม
อา ครับ
แล้วอย่างนี้เหรอ จะบอกว่าทำดีไว้มากมาย
อืม
แล้วบอกการเมืองโหดร้ายทำอะไรกับท่านอย่างนี้ ถามจริงๆถ้าคุณไม่ทำชั่วใครทำอะไรคุณได้
นั่นน่ะสิ เออ
เออ ไอ้อย่างพวกเราเราอยู่ตอนนี้กฎหมายทำอะไรเราได้ก็เราไม่ได้ทำผิดอะไรนี่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะมาโทษบอกการเมืองโหดร้ายเหรอ อย่าลืมนะ คนที่ก็ไม่ได้ทำชั่วมีคนไปหาเรื่องฟ้องเขา
อืม
ก็ยกคำฟ้องถูกปะ
ถูกครับ
และตัวเขาเองก็มีตั้งหลายเรื่องนะที่ได้รับการ ยกคำฟ้องยกคำร้องอะไรก็แล้วแต่
ใช่
ก็แสดงว่าถ้าคุณไม่ทำผิดคุณก็ไม่โดน
อืม หลักการมันก็เห็นอยู่นะอาจารย์
เออ
<chuckles>
และจะมาหาว่าการเมืองโหดร้ายทำไมทำกับท่านเช่นนี้
เออ
ที่จริงแล้วเนี่ยมีคนเขาพูดเลย ว่าเขาว่าทำลายความเป็นนิติรัฐของประเทศ
อืม
เพราะเขาบอกว่าประเทศที่เป็นนิติรัฐเนี่ย กฎหมายต้องอยู่เหนืออำนาจ
ครับ
แต่ประเทศที่ไม่เป็นนิติรัฐอำนาจจะอยู่เหนือกฎหมาย
อืม สวนทางกัน
เออ คือถ้าเป็นนิติรัฐเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีอำนาจอะไรก็แล้วแต่คุณต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ใช่
และเมื่อคุณทำผิดกฎหมายต้องจัดการกับคุณได้ แต่ถ้าไม่เป็นนิติรัฐ กฎหมายจะอยู่ภายใต้อำนาจ
อืม
คนมีอำนาจจะกำหนดอะไรยังไงก็ได้ ไม่เคารพกฎหมายก็ได้
เขมรด้วยครับอาจารย์ จะได้เห็นภาพตรงนี้เลย
<laughs>
<chuckles>
ใช่ไหม อ่ะต่อ